อุปกรณ์ รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ เรามีแฟนๆเยอะขนาดนี้แล้วมาให้กำลังใจเรากันมากมายขนาดนี้วันนี้
ก็ จริงๆเราก็คือแบบทุกครั้งที่เจอแฟนๆมันก็แบบ รู้สึกตื่นเต้นดีใจแล้วแบบมันมีความรู้สึกทุกๆความรู้สึกที่แบบมันเข้ามาในตัวผมแล้ว <coughs> อยากทำให้ผมอะ perform หรือทำอะไรและทำงาน ให้พี่ๆได้ภูมิใจในตัวผมและน้องก้องครับ ก็คือแบบก็อยากจะบอกขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยว่า ขอบคุณมากๆครับที่คอย support ผมมาตั้งแต่แรก และก็ขอบคุณมากๆครับที่ ซีรีส์พวกผมอะได้แบบ ได้ โอเคโอเคไม่แตก ครับก็แบบ เออแบบซีรีส์ของพวกเราแบบมาไกลมากๆแล้ว ตั้งแต่แบบตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยก็คือ ดี เอ็ม ดี Friendship แล้วแบบก่อนหน้านั้นก็เป็น ดี เอ็ม ดี Line Up ก็รู้สึกว่าแบบ การที่ผมมาอยู่ตรงนี้ได้อะมันก็ น่าภูมิใจมากๆเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า อ่า ครับผม <laughs> ก็ จะพูดว่าแบบเอออยากให้อยากทำให้พี่ๆภูมิใจในตัวผม มากๆครับ
ภูมิใจเสมอลูก ภูมิใจที่สุดเลยครับ
ครับก็ คือแบบ ขอบคุณมากๆที่คอย support ผมมาตลอด
อ่ะ พี่อ่ะพี่ก้องต่อเลยลุก
ครับผมก็ ครับก็
มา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 
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ คอย support พวกเรามาตั้งแต่แรกก็ ก็คือแบบ คือพวกเราเริ่มจากที่ คือ คือพวกเราก็เริ่มมาจาก ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือแบบใครที่เพิ่งเจอพวกเราก็ขอบคุณมากครับที่คอย support พวกเราที่วันนี้มาหาพวกเรา ก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่วันนี้ไม่ได้มาเหมือนกันเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ ขอบคุณมากๆที่ support พวกเรามาตลอด ครับผม ขอบคุณมากครับ
เก่งมาก น้องก้องเก่งมาก
ครับผม
ครับผมอ่ะมา สิ่งหนึ่งเลย